ในวันที่ผมเสียคุณพ่อเขาอยู่ข้างๆผม วันที่ผมคว้าแชมป์เขาก็ยังอยู่ข้างๆผม หลังจากที่ผมเสียพ่อผมไป ผมได้พูดกับจัดว่าเขาคงไม่มีวันได้เห็นผมคว้าแชมป์ แจ็คลิซอสกี้เริ่มเล่นอาชีพตอนอายุ 19 turn pro เมื่อฤดูกาล 2010-2011 ระยะเวลารวมถึงตอนนี้ราวๆ 15 ปีไม่เคยคว้าแชมป์รายการเก็บคะแนน โดยเขาเคยเข้าถึงรอบชิงรายการจัดอันดับทั้งหมด 6 ครั้ง ทุกรายการแพ้ทั้งหมด ริก้ามาสเตอร์ปี 2018 แพ้นีลโรเบอร์สัน 5-2 เฟรม ไชน่าโอเพ่นปี 2019 แพ้นีลโรเบอร์สัน 11-4 เฟรม สกอตติชโอเพ่นปี 2019 แพ้มาร์คเซลบี้ 9-6 เฟรม เวิลด์กรังปรี 2020 แพ้จัดทรัมป์ 10-7 เฟรม เยอรมันมาสเตอร์ปี 2021 แพ้จัดทรัมป์ 9-2 เฟรม ยิบรอลตาโอเพ่นปี 2021 แพ้จัดทรัมป์ 4-0 เฟรม และครั้งที่ 7 รายการ Northern Ireland Open ปี 2025 เมื่อวันที่ 26 ตุลา 2568 แข่งขันกันที่ Waterfront Hall เมืองเบลฟาสต์ โดยแจ็คลิซอสกี้พบกับเพื่อนซี้จัดทรัมป์แล้วจบเกมเป็นทางแจ็คลิซอสกี้ครับที่เอาชนะเพื่อนซี้จัดทรัมป์ 9-8 เฟรมคว้าแชมป์รายการจัดอันดับรายการแรกในการเล่นอาชีพและแชมป์แรกในชีวิต หลังเกมแจ็คลิซอฟสกี้กล่าวไว้แบบนี้ครับ ผมแทบอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เลย มันเหมือนความฝัน ไม่เคยคิดว่าวันนี้จะมาถึงจริงๆ ตอนจบผมรู้สึกเหมือนจะเป็นลม อารมณ์มันถาโถมเข้ามาจนแทบควบคุมไม่อยู่ ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายกับผมมากที่สุด ผมคิดถึงพ่อ และอยากคว้าแชมป์นี้เพื่อพ่อและครอบครัวของผม หลังจากที่พ่อจากผมไปสนุกเกอร์ไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป ผมอยากได้ชัยชนะนี้จริงๆ จัดคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผม เขาสนับสนุนผมมาตลอดหลายปี และผมไม่อาจขอคู่แข่งที่ดีกว่านี้ได้สำหรับรอบชิงแชมป์แรกในชีวิต และจัดทรัมป์ก็กล่าวหลังเกมเช่นกันครับถึงเพื่อนซี้ตั้งแต่วัยเด็กของเขาไว้แบบนี้ครับ ผมดีใจมากสำหรับแจ็ค ผมไม่เคยคิดว่าผมจะไม่ได้แชมป์ในรอบชิง แต่ขอบอกตรงๆเลยนะ ว่าผมดีใจกว่าที่ผมเป็นผู้ชนะเสียอีก ผมสู้เต็มที่แล้ว แต่มันก็ไม่เป็นผล แจ็คสมควรเป็นผู้ชนะจริงๆนะ มันดีจริงๆสำหรับเขาที่ได้เอาชนะคว้าแชมป์ คำครหาเรื่องยังไม่เคยได้แชมป์จัดอันดับมาก่อน และไม่มีใครพูดถึงแบบนั้นอีกแล้ว